โอ้โห
เอ้ย
ผมจะเปิดน็อกให้
พี่มี
โอ้นั่นแตงโม
เดี๋ยวพี่สอนให้เดี๋ยวพี่สอนให้
ไม่แน่นะพี่ไปเปิดได้
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเลยเอาไหม
<laughs> หลังหักฉันนี่บอกเลยหลังหัก
ตกใจอ่ะ
จริงที่ชื่อพี่เจตหรือเปล่า
ที่อุปกรณ์เป็นสีเขียว
อุ้ย
อุ้ย
เทียบพี่เกียรติเป็นสีม่วง
เหี้ยระเบิดสูตร
บอ
ตำรวจค้นแน่
ตายไประเบิดสูตรกู
ตำรวจถามว่า พี่เจตเป็น อ่ะแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากอือหือ แต่ยังอ่อนแอไป ภูเขายังบอกภูเขาน้ำแข็งนะ ที่มา สาม
อ้าว ว่า
ว้าไปนอนอะไรอย่างนั้น
เฮ้ย เจ็บเจ็บ
อะไรอ่ะ ตรงไหนพี่เจดพี่เจดขึ้นมาก่อน
ก็มาดิครับนอนวัดอ่ะ
โอ้
มาดิ
ยิงน็อกอีก
<laughs> นอนวัดเจ็ดเก้ ก็มาดิครับ
บ้านเนี่ย
<laughs>
เคอร์ฟิว
ตำรวจมาบุกบ้านใครวะนะ
บ้าน บ้าน
เฮ้ยเต้
เคอร์ฟิวบ้านพี่เต้หรือเปล่า
ตาย
โอ้โหบ้านพี่เต้นี่ต้องเป็นผีถ้าจะบุกอ่ะ
โอ้ย
อยู่ไหน
ยัง
เจ็บปะ
เจ็บมาก
เจ็บ
เออเออ ผมมี live stream ดูได้เลย
ตาย
อะไรไอ้น้องเนี่ยมันถิ่นพี่
รอดูได้เลย
จะลองไปตัวนี้วะ
นอกกันมา หมด
เอาบนตึกยิง
ข้างหลังยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย แห่งพี่เจ็บขึ้นทีเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ
แม่ง
บนตึก
โค้งควยตึกแม่มึง เออ โอ้ ไอ้อะไรของไอ้ตัว เนี่ยยิงโคตรฟรีอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยพี่เจ็บข้างในก็คุยเหี้ยมันไม่น็อกวะ
โอ้โหเขาเจ็บ
เอ้ยมันไม่น็อกอ่ะเมื่อกี้อ่ะ มันตึกอ่ะ เออ 3-4 เมตรเลยนะ
นี่ไงตายแล้วตกจากที่สูง
นั่นแหละ เดี๋ยวยิงกู วาย
จ้าเอ๋ เฮ้ย อ๋อ